ย่างกุ้ง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำย่างกุ้ง เดิมชื่อเมืองดากอง หรือตาโกง เคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆมาก่อน ต่อมาได้มีการก่อสร้างพระธาตุชเวดากอง จึงเจริญรุ่งเรืองเป็นเมือง จนถึงเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ มีหลักฐานชัดเจนว่าพระยาอู่ได้มาบูรณะและขยายพระธาตุชเวดากอง ดากองจึงกลายเป็นเมืองสำคัญทางตอนใต้ของมอญ นอกเหนือจากเมืองหงสาวดี พระธาตุชเวดากอง ตั้งอยู่บนยอดเนินใจกลางเมืองย่างกุ้ง ชเวแปลว่าทอง ดากองเป็นชื่อเดิมของเมืองย่างกุ้ง เรียกตาโกง แปลรวมว่าทองแห่งเมืองดากอง หรือตาโกง พระธาตุชเวดากองได้รับการบูรณะหลายครั้ง เคยมีการตรวจสอบในสมัยอังกฤษ พบว่ามีการก่อทับเจ็ดครั้งด้วยกัน ปัจจุบันพระเจดีย์มีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ล้อมรอบด้วยลานสี่เหลี่ยมมีความยาวด้านละ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร ซึ่งคงนับถึงซุ้มประตูสิงห์คู่ด้านล่าง ที่ฐานมีเจดีย์เล็กๆ ลายล้อมเป็นบริวาร หกสิบสี่ องค์ เรียกเจดีย์ลาย และมีเจดีย์องค์ใหญ่ เป็นเจดีย์บริวารที่มุมอีกสี่องค์ ฐานเป็นระบบมอญพม่าสามชั้นซ้อน ชั้นบนลดขนาดลงทับซ้อนชั้นล่างไล่เรียงกัน ที่มุมทั้งสี่มีย่อมุมอีกมุมละเจ็ดมุม ทำให้มองแล้วส่วนฐานยิ่งมีความลาดออกมากกว่าเจดีย์อื่นๆ องค์ระฆัง รูปร่างเพรียวสูงขึ้น มีรัดอกที่ตรงกลาง ส่วนบนประดับลวดลายเฟื่องอุบะ เครื่องบนไม่มีบัลลังก์สี่เหลี่ยม จากองค์ระฆังต่อด้วยปล้องไฉน เหนือขึ้นไปเป็นปัทมบาทรองรับส่วนปลียอดที่เพรียวชลูดได้สัดส่วน ยอดบนสุดเป็นฉัตรประดับไว้เหนือปลียอด มีบันไดทั้งสี่ทิศทอดขึ้นไปหาองค์เจดีย์ ตรงข้ามกับปลายทางขึ้นแต่ละทิศ มีวิหารทรงสี่เหลี่ยม หลังคาเป็นทรงปราสาทชั้นซ้อนแบบพม่า ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหลายองค์ โครงสร้างหลายครั้ง แต่มีความหมายถึงอดีตพระพุทธเจ้าทั้งสี่ที่นิพพานไปแล้วในภัทรกัลป์ วัดพระนอนเจ้าทัตจี พระตาหวาน ตั้งอยู่ที่ถนนชเวกอนเตียง ย่านตัมเว เมืองย่างกุ้ง ที่เรียกว่าพระตาหวาน เนื่องจากทางวัดได้ให้ช่างระบายสีองค์พระใหม่ตลอดเวลา โดยเฉพาะที่พระพักตร์ทาสีขาวแต้มสีแดงที่พระโอษฐ์ และระบายสีฟ้าที่เปลือกพระเนตร ทำให้มีพระเนตรสวยงาม จึงถูกเรียกว่าพระตาหวาน องค์พระนอนมีความยาว หกสิบห้า เมตร มีหลังคาโครงเหล็ก สูงประมาณตึกหกชั้น คลุมพระนอนไว้ทั้งหมด ลักษณะการนอนเป็นการนอนตะแคงขวา ซึ่งหมายถึงส่วนขวาของร่างกายอยู่ติดกับพื้น พระหัตถ์ขวายกขึ้นมารองรับพระเศียรที่ไม่ได้วางราบติดกับพื้น พระหัตถ์ซ้ายวางราบทับบนพระโสณี พระบาทเหลื่อมกัน แสดงการรู้องค์ มิใช่ตอนปรินิพพาน อาจเป็นตอนนอนพักผ่อน สนทนาธรรม ที่สำคัญคือ ฝ่าพระบาทมีลายมงคล หนึ่งร้อยแปด แสดงความเป็นมหาบุรุษ วัดเทพทันใจ โบตาถ่อง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำย่างกุ้ง ใกล้กับท่าเรือสินค้าเมืองย่างกุ้ง โบ แปลว่าทหาร ตาถ่อง แปลว่าหนึ่งพัน รวมแล้วแปลว่า ทหารหนึ่งพัน ปัจจุบันมีพระเจดีย์เป็นประธาน เป็นเจดีย์ที่บูรณะใหม่ เพราะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ฝ่ายญี่ปุ่นได้ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่เมืองย่างกุ้ง ซึ่งในขณะนั้นอังกฤษยังคงครอบครองอยู่ แต่เกิดความผิดพลาด ระเบิดตกลงมาถูกพระเจดีย์โบตาถ่อง ทำให้เจดีย์พังทลายลงมา ท่ามกลางซากปรักหักพัง พบภาชนะที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และสิ่งของมีค่ามากมาย ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันบริจาคทรัพย์สินเงินทอง เพื่อบูรณะพระเจดีย์ขึ้นมาใหม่ อย่างที่เห็นปัจจุบันเทพกระซิบ หรือ เมียนางนเว เป็นดวงวิญญาณ ไม่ใช่นัด แต่เคยเป็นมนุษย์ มีทรัพย์สิน แก้วแหวนเงินทองมากมาย เมื่อตายไปยังห่วงทรัพย์สิน จึงไม่ได้ไปผุดไปเกิด กลายเป็นดวงวิญญาณที่ยังวนเวียนดูแลทรัพย์สินอยู่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติย่างกุ้ง ตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสิบหกทับเจ็ดสิบสี่ ถนนแปร เมืองย่างกุ้ง เปิดทำการ สิบนาฬิกา จนถึง สิบหกนาฬิกา มีค่าเข้าชมคนละ ห้าพัน จ๊าต หงสาวดี เป็นชื่อเรียกทางวิชาการไทย ซึ่งแปลมาจากภาษาบาลี เรียกอย่างไทยแบบชาวบ้านว่า พะโค ส่วนในทางวิชาการพม่า เรียกว่า หันตาวตี เรียกแบบชาวบ้านว่า บาโค ในสมัยอังกฤษปกครอง เรียก เปกู พระธาตุมุเตา ตั้งอยู่กลางเมืองหงสาวดี มีกำแพงเมืองล้อมรอบสี่ด้าน เปรียบเสมือนวัดมหาธาตุของเมือง พระธาตุมุเตา เป็นเจดีย์คู่เมืองหงสาวดีมาตลอด ชาวมอญที่หงสาวดี ถือว่าสำคัญกว่าเจดีย์ชเวดากองที่ย่างกุ้ง พระธาตุมุเตา ซึ่งเพี้ยนมาจากภาษามอญ เรียกแบบมอญว่า เมาะเตา เรียกอย่างพม่าว่า ชเวมอดอ พระธาตุมุเตา เสียหายเพราะแผ่นดินไหวหลายครั้ง ทั้งในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ และครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่องค์ระฆังและเครื่องบนหักตกลงมาหมด พระเจดีย์องค์ปัจจุบันเป็นการบูรณะใหญ่ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ศิลปะและสถาปัตยกรรมของพระธาตุมุเตา เป็นเจดีย์แบบมอญพม่าที่สำคัญ ชุดฐานลาดผายออก องค์ระฆังมีสายรัดอก ส่วนบนขององค์ระฆัง มีลวดลายพวงอุบะ ประดับห้อยลงมา เหนือองค์ระฆังไม่มีบัลลังก์ ทำเป็นปล้องไฉน คั่นด้วยปัทมบาท ส่วนบนเป็นปลียอดรองรับฉัตร หรือฉัตราวลี มหาเจดีย์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองหงสาวดี และอยู่ห่างจากวัดพระนอนชเวทันเยิงไปเล็กน้อย ลักษณะรูปทรงของเจดีย์ มีฐานเป็นชั้นซ้อน ลาดลดหลั่นแบบมอญพม่า รองรับองค์ระฆังที่มีเข็มขัดรัดอก เหนือองค์ระฆังมีปล้องไฉน คั่นด้วยปัทมบาท ต่อด้วยปลียอด ที่รองรับฉัตรตามระเบียบของเจดีย์แบบมอญพม่า ที่น่าสังเกตคือที่ฐานมีซุ้มประตูประดับเรียงซ้อนกัน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติเล็กสุขุม ได้แสดงความเห็นไว้ว่า ชุดฐานที่มหาเจดีย์แห่งนี้มีความคล้ายคลึงกัน กับฐานเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดอยุธยา ซึ่งหลักฐานฝั่งไทยเชื่อว่าสร้างโดยพระเจ้าบุเรงนองเช่นเดียวกัน เมื่อคราวที่พระองค์ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พระราชวังพระเจ้าบุเรงนอง ตั้งอยู่เยื้องไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของพระธาตุมุเตา พระราชวังแต่ละองค์ไม่ได้ตั้งเป็นแกนตรงกัน แต่ยังมีซากตอเสาทิ้งค้างอยู่ในหลุมที่เก็บรักษาไว้ให้ชม การชมพระราชวังพระเจ้าบุเรงนอง จุดที่หนึ่ง พระราชวังที่สร้างใหม่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก เป็นอาคารชักปีกออก ตรงกลางประดิษฐานบัลลังก์จำลอง อาคารซ้ายขวาคงเตรียมไว้ให้ข้าราชบริพารเข้าเฝ้า ในอาคารนี้มีราชรถจำลองที่เชื่อว่าเป็นแบบที่พระเจ้าบุเรงนองให้สร้างไว้ใช้งานในสมัยของพระองค์ จุดที่สอง พระราชวังองค์ทิศใต้ที่สร้างขึ้นใหม่ ประดิษฐานพระราชบัลลังก์ที่เรียกว่า บัลลังก์ผึ้ง ตรงที่ตั้งบัลลังก์ทำเป็นหลังคาชั้นซ้อนแบบพม่า จุดที่สาม ตรงด้านหน้าของพระราชวังที่ประดิษฐานบัลลังก์ผึ้ง เป็นซากอาคารที่มีหลังคาสังกะสีคลุม มีเสาไม้ที่เชื่อว่าเป็นที่ตั้งของพระราชวังอีกองค์หนึ่ง ที่ถูกไฟไหม้เหลือแต่โคนเสา มัณฑะเลย์ ตั้งอยู่ตรงใจกลางของประเทศพม่า เมืองมัณฑะเลย์เป็นราชธานีสุดท้ายของพม่า ขณะที่ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศอยู่ แต่หลังจากอังกฤษเข้ายึดครองพม่าแล้ว อังกฤษได้ยุบเลิกระบบกษัตริย์ของพม่า และย้ายเมืองหลวงไปอยู่ทางภาคใต้ คือย่างกุ้งแทน สันนิษฐานว่าด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากย่างกุ้งอยู่ไม่ไกลจากทะเล และมีแม่น้ำย่างกุ้ง ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำอิระวดี ที่มีร่องน้ำลึกพอที่เรือขนาดใหญ่สามารถเข้าออกได้ ซึ่งในสมัยนั้นอังกฤษได้ใช้กองทัพเรือเป็นหลักในการยึดครองแผ่นดินต่างๆทั่วโลก พระราชวังมัณฑะเลย์ หรือเมืองมัณฑะเลย์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำอิระวดี มีภูเขามัณฑะเลย์อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมืองอมรปุระเดิม และเมืองใหม่มัณฑะเลย์ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ มีที่ราบใหญ่อยู่ทางทิศเหนือ และมีเทือกเขาฉานอยู่ทางทิศตะวันออก หลังจากที่พระเจ้ามินดงย้ายราชธานีมาที่มัณฑะเลย์ พระองค์โปรดให้สร้างพระราชวังแห่งนี้ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ใช้เวลาปีเศษจึงแล้วเสร็จ ตัวเมืองมีความยาวด้านละ สองพันสี่ร้อย ตะ เท่ากับพุทธศาสนา สองพันสี่ร้อย ปี เมื่อครั้งที่สร้างเมืองนี้ ซึ่งหนึ่งตะเป็นอัตราความยาวแบบพม่า มาตราส่วนปัจจุบันยาวประมาณ สอง กิโลเมตร ลักษณะการก่อสร้าง มีกำแพงล้อมรอบสี่ทิศ มีคูน้ำกว้าง หกสิบสี่ เมตร ล้อมรอบกำแพงทั้งสี่ทิศอีกชั้นหนึ่ง กำแพงแต่ละด้านมีประตูด้านละสามประตู ใช้เข้าออกจริงได้เพียงประตูเดียว ที่อยู่ตรงกลางของแต่ละด้าน เพราะมีสะพานข้ามคูน้ำ ประตูด้านอื่นไม่มีสะพาน ยกเว้นด้านทิศตะวันตก มีประตูผีที่ใช้นำคนตายออกจากพระราชวัง เพิ่มอีกหนึ่งประตู และอีกหนึ่งสะพาน การชมพระราชวังมัณฑะเลย์ จุดที่หนึ่ง สีหาสนบัลลังก์ ท้องพระโรงหน้ามีหลังคาเป็นทรงปราสาทชั้นซ้อน ภายในเคยประดิษฐานบัลลังก์ที่มีรูปสิงห์ เรียกสีหาสนบัลลังก์ ที่ตั้งอยู่เป็นของจำลอง บัลลังก์องค์จริงปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติย่างกุ้ง ใช้สำหรับพระเจ้าแผ่นดินของพม่าเสด็จขึ้นว่าราชการ จุดที่สอง บัลลังก์ผึ้งองค์จำลอง ใช้เป็นที่ประชุมเสนาบดีที่ใกล้ชิด ลักษณะบัลลังก์เป็นรูปแปดเหลี่ยม จุดที่สาม ที่ประทับของพระราชินี ด้านในอาคารมีพระแท่นบรรทม ซึ่งน่าจะเป็นของจำลองเช่นเดียวกัน จุดที่สี่ ส่วนของฝ่ายใน ปัจจุบันเป็นอาคารไม้ทาสีแดง ประกอบด้วยอาคารหลายหลัง แม้อาจจะสร้างไม่ครบตามผังที่ใช้งานเดิม ในสมัยพระเจ้ามินดง และพระเจ้าสีปอ แต่ก็พอทำให้เห็น และนึกภาพของพระราชฐานชั้นในในสมัยนั้นได้บ้าง จุดที่ห้า จากอาคารปัจจุบัน เรียงแถวหน้ากระดาน น่าจะแสดงถึงที่ประทับของพระมเหสี ควรมีสี่หลังตามกฎมณเฑียรบาลของพม่า ที่กษัตริย์ต้องมีพระมเหสีสี่พระองค์ รวมอัครมเหสี อันเป็นสัญลักษณ์ของทิศทั้งสี่ เพื่อค้ำจุนพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนอาคารในแนวหลังถัดไป คงจะแสดงให้เห็นถึงส่วนที่อยู่ของพระมเหสีรอง นางสนมกำนัล โรงเครื่องต้น จุดที่หก มีหอคอยสร้างด้วยไม้ทาสีแดง มีบันไดเวียนขึ้นไปด้านบนได้ เล่ากันว่าเป็นหอคอยที่พระเจ้าสีป่อ เสด็จขึ้นไปชมทัศนียภาพนอกพระราชวังระหว่างที่ครองราชย์ หอคอยนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของพระราชวังมัณฑะเลย์ของพม่า จุดที่เจ็ด ด้านหลังของหมู่มหามณเฑียร โดยเฉพาะด้านหลังของฝ่ายใน มีอาคารที่ใช้จัดแสดงสิ่งของเกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินและพระราชวัง มีภาพถ่ายเก่าๆ สมัยพระเจ้าสีป่อ เครื่องแต่งกายสมัยเดียวกัน เสลี่ยง พระราชยานคานหามที่ใช้งานจริง และสิ่งของอื่นๆอีกบางส่วน จุดที่แปด เจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมที่กล่าวกันว่าเป็นที่บรรจุพระศพของพระเจ้ามินดง วัดชเวนันดอร์จอง หรือวัดวิหารไม้ทองคำ อยู่ห่างจากมุมพระราชวังมัณฑะเลย์ไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใกล้วัดกุโสดอ ชเวนันดอร์ แปลว่า วิหารไม้สีทองคำ เล่ากันว่า วิหารไม้หลังนี้ แต่เดิมเป็นพระตำหนักของพระเจ้ามินดง ในพระราชวังมัณฑะเลย์ และเป็นพระตำหนักที่พระเจ้ามินดงประทับจนสวรรคต เมื่อพระเจ้ามินดงสวรรคตแล้ว พระเจ้าสีป่อได้รื้อถวายวัดแห่งนี้ ทางวัดได้สร้างประกอบขึ้นใหม่เป็นพระวิหาร นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้บนบุษบก ที่สร้างเลียนแบบสีหาสนบัลลังก์ การชมวัดชเวนันดอจอง ควรชมทุกจุดของวิหาร โดยเริ่มจากด้านนอกทั้งหลัง เริ่มจากเสาผนังนอกชาน ผนังอาคาร เชิงหลังคา กรอบของจั่วอาคาร เครื่องประดับตามแนวกรอบของจั่ว แนวสันหลังคา ล้วนแล้วแต่งดงาม และแสดงถึงงานประณีตศิลป์ของพม่า ที่สูญหายไปหมดแล้ว วัดมหาไมมุนี ตั้งอยู่เมืองอมรปุระ อยู่ห่างเมืองมัณฑะเลย์ไปทางใต้ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร พระมหาไมมุนี หล่อด้วยทองสำริด แสดงกิริยาประทับนั่ง ปางมารวิชัยแบบพม่า พระหัตถ์ขวาเหยียดชี้ตรงลงที่ธรณี ขนาดขององค์พระสูงประมาณ สาม เมตร เนื่องจากพระวรกายถูกปิดทองทับ จนไม่สามารถสังเกตได้อย่างละเอียด แต่สังเกตได้ว่า ขนาดพระพักตร์กับพระวรกายไม่ค่อยได้สัดส่วน อาจเนื่องจากการชะลอมา หรือถูกไฟไหม้ครั้งหลัง การชมวัดมหาไมมุนี จุดที่หนึ่ง นมัสการพระมหาไมมุนีก่อน หลังจากไหว้และปิดทององค์พระแล้ว แนะนำให้เดินเวียนขวา ผ่านตู้ที่เก็บต้นไม้เงินและต้นไม้ทอง ที่ชาวพม่านำมาถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับใช้ในพิธีกรรมต่างๆ จุดที่สอง ด้านหลังของพระมหาไมมุนี ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีอาคารที่ทางวัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ จัดแสดงรูปหล่อสำริด เป็นรูปทวารบาล สิงห์ ช้าง ที่เชื่อกันว่าแรกเริ่มประติมากรรมเหล่านี้ อยู่ที่เมืองนครธม หรือเมืองพระนครหลวง ในประเทศกัมพูชา จุดที่สาม ทางด้านทิศตะวันตก ออกนอกกำแพงแก้วไปเล็กน้อย จะมีมุมที่ทางวัดเตรียมแท่นหินที่ใช้ฝนธนาคา สำหรับใช้ล้างพระพักตร์พระมหาไมมุนี ชาวพม่าเชื่อว่าเมื่อเกิดใหม่ในชาติหน้า จะมีใบหน้าสวยงาม และหล่อเหลาเช่นเดียวกับพระมหาไมมุนี เมืองอังวะ ตั้งอยู่บริเวณที่แม่น้ำมิดแงมาบรรจบกับแม่น้ำอิระวดี ทางตอนใต้ของเมืองมัณฑะเลย์ ทางด้านทิศตะวันตกมีเมืองสกายอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำอิระวดี เมืองอังวะ หรือที่เรียกแบบไทยว่า รัตนปุระ เคยเป็นราชธานีของพม่าหลายครั้ง ตั้งแต่อาณาจักรพุกามล่มสลาย มาจนถึงสมัยราชวงศ์กองบอง เป็นเวลาเกือบ สี่ร้อย ปี แต่ไม่ต่อเนื่องกัน พระราชวังโบราณที่อังวะ อยู่ในกำแพงเมืองอังวะ ค่อนมาทางทิศเหนือของเมือง สภาพในปัจจุบันเหลือเพียงอาคารที่เป็นหอคอยสำหรับขึ้นไปสังเกตการณ์ยืนคงรูปอยู่ มีบันไดสามารถขึ้นไปบนยอดได้ และถัดออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีแนวก่ออิฐล้อมรอบบริเวณที่ขุดลงไปในดิน สันนิษฐานว่าเป็นสระน้ำในพระราชวัง วัดมหาอองมเยบองซาน หรือวัดเมนุออกจอง เมืองอังวะ ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองอังวะ ใกล้กับประตูเมืองทางทิศตะวันออก ตั้งชื่อตามผู้สร้าง คือพระนางนันมาดอเมนุ อัครมเหสีของพระเจ้าพระคยีดอ หรือพระเจ้าจักกายแมง ศิลปะและสถาปัตยกรรม เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนที่งดงามที่สุดในงานศิลปะของราชวงศ์กองบองที่ยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าวัตถุที่จะใช้ก่ออิฐ แต่ตกแต่งเลียนแบบเครื่องไม้ในศิลปะพม่า ตัวอาคาร มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสองชั้น ชั้นล่างมีซุ้มประตูเตี้ยเข้าออกได้ มีบันไดขึ้นสู่ชั้นที่สองอยู่สี่จุด ชั้นบนมีผนังสองชั้น ระหว่างผนังทำเป็นทางเดินเวียนได้โดยรอบ พื้นที่ด้านในยกพื้นสูงกว่าด้านนอก หลังคาทำซ้อนชั้นสามชั้น ประดับด้วยลวดลาย ช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์แบบพม่า ที่สันหลังคาชั้นบนสุดตรงกลางประดับเจดีย์ ปะยินอูละวิน เป็นชื่อที่พม่าตั้งใหม่แทนชื่อเดิมคือ เมเมียะ ตั้งอยู่บนเทือกเขาฉาน ห่างจากมัณฑะเลย์มาทางทิศตะวันออก วิหารพระศิวะ เป็นวัดฮินดู เนื่องจากในเมืองปะยินอูละวิน มีชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูจำนวนมาก จึงมีวิหารทางศาสนาฮินดูอยู่หลายแห่ง วิหารพระศิวะเป็นหนึ่งในวิหารสำหรับชาวฮินดูใช้ประกอบพิธีกรรม วัดมหาอองทูกันทะ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือ ออกจากเมืองปะยินอุลวินไปตามเส้นทางสู่เมืองสีป่อ วัดนี้เป็นวัดสร้างใหม่ ชาวพม่าเมืองปะยินอุลวิน เคารพกราบไหว้และเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ วิหารวัดมหาอองทูกันทะ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน ที่ชาวพม่าเชื่อว่าท่านไม่อยากไปอยู่ประเทศจีน ชาวพม่าจึงบริจาคเงินสร้างวัดสำหรับประดิษฐานท่าน พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ตั้งอยู่บนถนนสายมัณฑะเลย์ล่าเจียว หน้าโรงเรียนทหารดีเฟนส์อะคาเดมี เมืองปะยินอูละวิน พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์พม่า คือ พระเจ้าอนิรุทธ ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิที่หนึ่ง พระเจ้าบุเรงนอง ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิที่สอง และพระเจ้าอลองพญา ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิที่สามของพม่า